สวัสดีค่ะคุณหมอคะมีคนไข้เนี่ยสอบถามมาค่ะว่าโรคตาต้อกระจกเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะตาต้อกระจกนะคะก็คือเป็นภาวะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเลนตาค่ะโดยธรรมชาตินะคะหมอให้ดูรูปลูกตาก่อนนะคะอันนี้ลูกตาเราเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะเวลามีแสงเข้าตาจะผ่านตรงกลางตรงนี้ค่ะที่เรียกว่าเลนตาปกติเมื่อเราอายุน้อยเนี่ยเลนจะใสนะคะใสเหมือนแก้วเลยแต่เลนตัวนี้จะขุ่นทึบมากขึ้นตามช่วงอายุค่ะเมื่อเราอายุมากขึ้นเลนตาก็จะขุ่นมากขึ้นนะคะผลที่ตามมาก็คือทำให้การมองเห็นของเราเนี่ยลดลงนะคะเนื่องจากแสงผ่านกระจกที่เป็นฝ้างั้นมันก็จะทำให้แสงเนี่ยผ่านไปตกตรงจอประสาทตาได้น้อยลงนะคะอาการสำคัญก็คือคนไข้จะเริ่มมองเห็นเหมือนมีหมอกมาบังตาค่ะภาพเนี่ยไม่ค่อยโฟกัสนะคะมองไม่ค่อยชัดหรือบางท่านเนี่ยขับรถกลางคืนจะเห็นแสงแตกเวลากลางคืนค่ะการโฟกัสไม่ค่อยคมชัดแบบนี้นะคะและยิ่งถ้าอายุมากขึ้นนะคะท่านใดที่อายุเกินห้าสิบปีขึ้นไปแนะนำให้ตรวจสุขภาพตาทุกปีค่ะเพื่อดูว่าท่านเป็นต้อกระจกหรือยังค่ะ
อืม